รับตาเลยวะเขาจะปิดร้านอยู่
อีหยังของเจ้าแม่เฮ้ย อีหยังเจ้าเฮ็ดให้ข่อยสั่นได้ดิ
รับอีอ่ะ สีสั้นเอียง
อากะสั่นตัวเฮ้ยเจ้าซื้อบ่นี่เฮ้ย
เอาเพื่อ เออรู้สึกว่าสบายจับนะสามบาทโอ้
ปาด
ว่า
อู้
เอา
ก่อนได้ติ
มันรับ
สบายดีพ่อพี่น้อง
ยืมเงินหน่อยสิ
วันนี้ เอาสิมาซื้อทองเนาะพี่น้องซื้อทองปลอม สิเป็นตัวแม่นปีงเนาะว่าเราซื้อทองแท้เนาะ
ไม่คอนเทนต์ที่เขาอีกแล้ว
เออเบอร์
เออ
มันจะเป็นตัวอีแม่
ที่มี มีความรู้สึกอะไรเนาะพี่น้อง นี่ของพี่น้องตัวนี้ประมาณตักบาทเนาะ เอาว่าเป็นทองประมาณซอง
สองหมดเลยสองบาท
สาม
สามบาท
ถ้าจะว่าซื้อทองสามบาทเนาะใช่
เอาแว่นน้ำเอาแว่นน้ำเนาะแว่นนั้นเท่าไหร่นี่
เซอร์ไพร
พี่น้อง
ส์
เจ็ดสิบห้า
เดี๋ยวจะไปไฟไม่ต้องพิงเนาะพี่น้อง
สามสิบห้า
เราพอดีมีความรู้สึกเนี่ยอะไร
อ้าวเอ่ยยุ้ยครับว่า
ฮะ
เอ่ยยุ้ยนะ
เรียกแต่บ่ได้ใจ
แล้วโอ้ย
ไอ้ฟ้าสิเอาแวนนำ
แล้วมาก็ไผ
หนังสือทองปลอม
เออแมนแมน
เอาแวนนำนี่
โอ้เอาตัวใดเหรอเอาตัวงามๆตี
เอาตัวนี้อะไรวะ
แบบ
แล้วมีเงินยืมหน่อยติ
แบรนด์ผู้หญิง
มีเงินพอกีบ
เขามีแสนหนึ่งเขามีแสนหนึ่ง
เออ
เอาตัวนี้
ยืมในแสนหนึ่ง
เอามีอยู่
สิคุ้มค่าอยู่วะนี่ คุ้มอยู่แล้วเนาะ
มันก็บ่แพงหรอกพี่น้องเอ้ย บ่แพงเนาะ
ประมาณ สองสามร้อย
ร้อยร้อยกว่าบาท
ยังสามสิบพันหนึ่งเหรอเสียนหนึ่ง
ไปในสามสิบ
หกสิบ
โอ้
กับบ่เทิงดอกกับบ่เทิงสองดอก
เป็นเก้าสิบพันโอ้
มันคืออีดีเนาะ
ฮะ
คืออีดีว่ะ
อืม
เออ
เอา
จะได้เขาไปซื้อเดือกซื้อเสือจังหน่อย
โอ้เอาไปสอยก็พอได้นะ
เออเอาแต่ซอยเนี่ย
หกสิบพันเนาะบ่บ่เทิงสองดอกพี่น้องเดี๋ยวสิว่าโอ้มันแพงแท้จริงๆแม่เนาะ
<laughs>
เอาเอาแต่ทองดีกว่าเนาะ
มันจะมีความ
เอาไปเป็นคอนเทนต์อันหลอกอันแม่น้ำคิง <laughs> แล้วก็สิดีใจเลย
น่าจะจะอะไรวะ อย่าไปของข้อ
เออเอาของข้อเขาจะถ่ายให้
ไปไปไป
เนาะ
จ่ายนะได้ยืมเงินในที่เสียจ่ายเงิน
จ่ายเงินครับก็
เออ
ตอนนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง
ป๊าด
สามบาท
เส้นบักใหญ่
ลูกไอ้เฮมอนี่ ทองสาวเนี่ยทิ้งใส่ไปไปไป
วันนี้ก็มาเบียดเลยเนาะ
ค่ะ
ผ่านี้
มา
ไป
น้องๆเขาก็ไอวิน
ถ้าเป็นอย่าง
ไปละไหม
ก่อน
เดี๋ยวไปพอ
การย่างไป
ยังลง
ไปพอกันอยู่เพื่อนพี่น้องพี่น้อง
แม่นมื้อนี้บ่าวน้อย
ว่าว่าจะมีความรู้สึกจังไหนเนาะ อยาก
ดีใจ <laughs> ไปเบิ่งอาการเด้อเขาจะเบิ่งเขาจะถ่าย แม่น้ำขิงสิดีใจส่ำใดเนาะ ว้ายแม่นอะดีบ่นี่ก็สิว่าแหละ เป็นคอนเทนต์
ติดตั้งคอนเทนต์ว่าซื้อทองสามบาทเซอร์ไพรส์แม่น้ำขิง
<laughs> คักเลยแหละ
เนาะ
เออ
เดี๋ยวสิว่าได้แบบนั้นเลยเด้อพี่น้องเป็น
คอนเทนต์บันเทิงบันเทิงไว้จังซี่เด้อพี่น้องเด้อ
เป็นคอนเทนต์แบบเออบันเทิงเฉยๆพี่น้อง
อืม คอนเทนต์นั้น บันเทิง
เดี๋ยวไป
นี่อยู่
ออกกันอยู่พุ่นเลย
แผนสิบมอเนาะ
ออกกันอยู่เพื่อนพุ่นแหละโอ้โลกเองมอเห็น ลงเองนี่ตอนนี้ก็มาถ่ายอยู่รถน้องพี่น้อง
ไป
ถ้าพวกน้องเพิ่นยังไปซื้ออันนั้นอยู่ อ่ะสวัสดีป่ะลูกไงลูก
สวัสดีป่าลูก
โอ้นี่ทองพอซื้อไปเซอร์ไพรส์แม่นี่ สามบาทผู้เห็นบ่เห็นบ่เอาใส่เบิ่ง <laughs> นี่โธ่หมอน้ำคิงนี่ใส่ทองสามบาทเนาะพี่น้อง โอ้แม่น้ำคิงมันสิมีความรู้สึกจังไดเด้ <laughs> แบบว่าบ่ฮู้โตบ่ฮู้อีนู่นอีนี่หยังนะ <laughs> ก็เฮ็ดเพื่อความบันเทิงซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้อิหยังมากมาย <laughs> โอ้ท้องเส้นบางใหญ่มันนึงพี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำขิง เดี๋ยว ไปพอกันอยู่เพื่อนพุ่นแหละพี่น้อง ว่าแม่น้ำขิงเพิ่นสิ มีความรู้สึกจังใดเนาะ อ่าตอนนี้ก็ รอนก็มาฮอดบ้านเนาะมาส่งน้องก่อนเนาะมาพส่ง
ขอบใจเด้อ
ผู้เพิ่น เออ ว่า <laughs> เลยจากบ้านมานะ เลยมาส่งพวกเพิ่น ก็สิเมื่อเนาะพี่น้องเมื่อก็สิบ่ดอนสิไปใส่อันนั้นเนาะพี่น้อง ไปใส่หม้อไฟรถใหม่เพราะว่า หม้อไฟตัวนี้มันเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยมันสตาร์ท บ่ค่อยไหลปานใดนะก็เลยสิไปเปลี่ยนหม้อไฟใหม่เลยซะแต่ว่าบ่สิบ่ได้แบเรือนนี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่ดอนก็สิไปเลยเนาะบ่ทันได้สไฟเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ตัดมามื้อใหม่ตอนเช้าเนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้บ่ดอนไปเปลี่ยนแบตเตอรี่รถนั่นแหละ มันค่ำก็เลยบ่ได้ต่อคลิปเลยมาต่อตอนเช้าเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่าแม่น้ำพิงเพิ่นก็บ่ทันได้รู้ตัวดอกเนาะ เดี๋ยวเราสิ เอาไปเซอร์ไพรส์เพิ่นเลยเพราะว่า สิไปพ่นข้าวช่วยเขาเนาะ เดี๋ยวเอาของก่อนพี่น้องเอ้ยอยู่ในรถนี่แหละ <coughs> เดี๋ยวเอาของเขาก่อนเนาะพี่น้อง ของเขาอยู่ไส อะไร ทิ่มไว้ไสเนาะ โอ้อยู่นี่นี่ไงของแท้นี่ <laughs> กินยังน่ะกินนะ ใช้แม่แต่อยู่ไส
ไปตักเตือง
ไปตากเครื่องโอ้ ทีนี้มานี่ <laughs> กล่องไอ้นี่ <laughs> อ่ะ อ่ะงงงงงง
งู
จะนางงอีก
อีหยังเลย
ไม่เนี่ยมันสบายจ้ะ
อีหยังมีแนวว่า
นั่น
พอไปเซ่งวันนี่ ออกมาดีๆรับตา รับตาเลยวะไปจะปีนรับอยู่สิ
อีหยังของเจ้าแม่เฮ้ย
ปีนไป
รับตาอยู่วะเหรอ เออ จะสิมือรับตาดีๆ
หักสิบนิ้วเห็นเบิด
อ่าอ่าแล้วแล้ว
ขอจีข้องใส่ข้ออาจารย์นี่ รับตายังวะ
เฮ้ย ท้องบ่ อีหยังเจ้าเฮ็ดให้ข่อยสั่นได้ดิ
รับดีอ่ะ สั้นเอียง
อากะสั่นตัวเฮ้ย
เอามือออก สั้นเดียวอ่ะ
อีหยังของเจ้า
โอ้ย
ข่อยตาเครื่องอยู่ดีๆเป็นบ้า
เอา เอาไอ้รอน
อีหยังเฮ้ย บาด บอกคือของถอยใช่พี่เดี๋ยว มือไปไหน
เบิ่ง
ป้า
เป็นอะไร
กะกากเบิ่งเบิ่งกะกากเบิ่ง
ฮะ
เจ้าซื้อบ่นี่เฮ้ย
เออรู้สึกว่าสบายจับนะสามบาทปุ๊
ปาด
เออ
อู้
เอา
อุ้ยอุ้ย
ก่อนนี่สิ
มันรับ
อะ
อีหยังเลยเจ้าซื้ออีดีค่ะ
เอาไงนี่เดี๋ยววะ
จะบ่ได้ตัวเขาบ่ใช่จะว่าจะสิบ่ซื้อ
ฮะ
เท่าไหร่นี่
ไอ้ดอนมันรับเลยนี่
ฮะ เออรับไปยามั้ย
กล่องมันนะ
เฮ้ยขอบใจด้วย
เป็นยังไง ว้าย ว้าย
อะไรสั่นน้องแหน่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งดีๆเอาเบิ่งดี
บ่เคยใส่
นั่นแม่นอยู่แม่ทอง
ซ้ำนี่จักเทื่อ แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่ว่าของแท้
ๆลองขูดเบิ่งฮะ
ปาด
เธอคือคือเธอคิดเบิ่งบ้านสิซื้ออยู่ว่าซื้อให้เธอเอง
เออ เอ้าก็ของจะว่าบ่นะก็ว่าเอ้ยซื้อแหวนให้ใส่แหน่จักอันบ่นะเพิ่นว่า
ว้า
บาด
เอาให้
อีดีอ่ะซื้อให้ข่อยอีดีบ่นี่เจ้าจะมาลึงน้ำข่อย
ฮะ สามบาท
ให้ก็ท่านเออให้ก่อน
สามบาทบ่
สามบาทมันเป็นยังไงเธอว่าราคาเท่าไหร่ ฮะ
สามสิบปลาย
ฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึง น้ำกิ้งกันนะไม่น้องกินได้ดุ
อีหยัง สามบาทก็ได้เอา หกสิบพันกีบ
อ่ะ ยังว่าโอ้ยอีแด
อีหยังเด้มัน
สรุปมันแม่นหรือบ่แม่นนี่มันคือเว้าแต่
ทองปลอม
โอ้
โอ้
ยเบิ่งแน่จ้ะ
ยเอา ไปดุนกระดุนอยู่บ่
ไม่หรอก สื่อทองปลอมมา
อีหยัง
มาตัวแม่น้ำพิงเนาะพี่น้องมันสั้นเนาะว่าซะ
จนสั่นก็ว่ามันคือเป็นที่เบา
แต่มันเป็นคอนเทนต์ที่สื่อเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเพื่อความบันเทิงซื่อสื่อคนละเส้นกับน้อง กับบ่สุก สิป้าไว้ถ่ายคลิปนะพี่น้อง
ๆโอ้ยเออ
เสียมาไว้ถ่ายคลิปแบบว่า
คอยเราอุตส่าห์ไหวงามบ่งามคิดว่าหมูซื้อมาจะไหว โอ้ยจนสั่นเบิ่งแน่
โอ้ยใครจะไปซื้อปานนี้เอ้ยหูพี่น้องเอ้ยหูสามบาทหูจะไปใส่จังไหน
เนาะ
เออ
ก็ว่าอยู่คล้องคออยู่กับว่าอันนั้นบ่นาเพิ่นว่าซื้อเห็นหยังเดียวมันสิมีเงินมีกะหมู่นาเบิ่งแน่เฮ้ย
ตาเครื่องด้วน
เบิ่งแน่สะอาดโอ
เอาลอง้ใส่มั้ยเอาลองใส่คืออยู่
สิใส่เฮ็ดหยังเฮ้ยเป็นบ้าบ่
อ่ะสนิงลองใส่มั้ยคือแล้วสนิงเนาะ
ยังคือค่ะคืนคืออะ
อ่ะ
เลาะ
เอาไปแม่นิ้ง
ย้ำเด้อพี่น้องทองปลอมเนาะดิเนาะ ไปเบิ่งในคลิปเฮาก็ได้เฮาซื้อ
เลิศเลิศ
ราคาหกสิบพัน
ปาด
งามบ่
หกสิบพัน
คือเสียคือเฮียอยู่อะคือเจอยู่อะ
บ่บ่คือมันใหญ่โพด คันผู้ชายใส่ก็คือ
เอ้ ยเบิ่งแน่ดีใจหมดฉันก็อุตส่าห์ดีใจเบิ่งแน่
ดูเนี่ย เออ ตัวเฮ้ยเสร็จเนี่ยอีสันเฮ็ดอีสังนี่ว่าซั่นเจอไผแม่น้ำคิงว่าซั่น
เออ ทำไมเธอทำกับฉันแบบนี้
บ่ที่แรกเฮาคิดว่าเฮาสิ เฮาคิดว่าเฮาสิใส่ นะแบบว่าเฮาใส่ใส่มาเลยหั้นนะแบบว่าเออเฮาเฮาซื้อทองบ่คือว่า พอดี
ข่อยก็จนสั่นเบิ่งแน่ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิซื้อให้หลายปานนี้เนาะคิดในใจสามบาทพู้นน่ะเอ้ย <laughs> เออ
สั่นที่เราหยานคอหัก
เพิ่นสั่นเด้อเพิ่นสั่น
ก็ดีใจนะเนาะบ่แม่นสิเคยได้แบบว่าได้ใช้
เออ
ของแนวนี้
อิ่มแล้วบ่
มีมูลค่าหลายปานนี้หั้นนะ
เนาะพี่น้อง ทองปลอมเนาะพี่น้องเนาะมาให้แม่น้ำพิง
เกือบข่อยไห้แล้วนะบางอย่างนี่ข่อยซึ้ง
เพิ่นก็จนสั่นนะ เกือบเพิ่นหายแล้วฮะ
นิ้ง โอ้ยอือจักสิไห้จักสิหัว
ดีนะกันน้ำตา
ตา
ดี
ทันบ่
เกลือ
ตาเตือใจบางแน่เฮ้ย
เออ
นี่พี่น้อง <laughs> แล้วสิป้าไปสิป้าไปแกล้งไผอีกแล้ว เอาเนาะพี่น้องก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเด้อพี่น้อง อันนั้นก็บ่ต้องดราม่าเนาะพี่น้องเฮาเป็นคอนเทนต์ซื่อๆเนาะแบบเป็นเป็นคอนเทนต์ซื้อก็บ่แพงเนาะพี่น้องหกสิบพันกีบนึง ร้อยกว่าบาท ซื้อมาปาไว้ถ่ายคลิปซื่อๆ